สวัสดีค่ะ พี่หน่อยนะคะ จันทราพร หล่อวินิตนันท์หรือเทคนิคการแพทย์หญิงหน่อยหน่อยอาศัยอยู่ที่หาดใหญ่นะคะ เป็นเจ้าของคลินิกแลบนะคะ แล้วก็เป็นนักธุรกิจที่ทำธุรกิจอีกหลายตัว วันนี้นะคะ พบว่าวิกฤตโควิดที่เข้ามาสู่ชีวิตของพวกเราทุกคนทำให้เราทุกคนอยู่ในห้วงที่ยากลำบากมากๆ ข้อความนี้หน่อยส่งถึงพ่อแม่พี่น้องคนไทยทุกคนที่อยู่ในต่างประเทศทุกๆคนนะคะ ว่าหน่อยเข้าใจนอกเหนือจากเรื่องของกลัวของการติดเชื้อแล้ว การใช้ชีวิตที่ยากขึ้น การไม่ได้ออกจากบ้านไปไหน การที่จะต้องโดนพักงาน หรือว่าโดนหยุดงาน หรือว่าเราจะต้องปิดร้านของเราเนี่ยมันยากลำบากมาก มันกระทบไปถึงเรื่องของพิษเศรษฐกิจที่กระทบกับครอบครัวเราด้วยนะคะ ตัวหน่อยเองเนี่ยนะคะเป็นคนหนึ่งซึ่งเมื่อ 3 ปีครึ่งที่แล้วเนี่ยเจอเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องที่ท้าทายกับตัวเอง เนื่องจากว่าเป็นคนที่ low IT มากๆ แล้วก็เป็นคนที่มีธุรกิจที่อยู่แล้ว แต่ว่าเราเองเนี่ยก็ยังมองหาอะไรใหม่ๆนะคะ อะไรที่จะมาตอบโจทย์ที่เป็นอีกรายได้อีกหนึ่งช่องทาง พยายามหามาโดยตลอดและโชคดีวันนั้นได้มีโอกาสเจอธุรกิจออนไลน์นะคะ แล้วก็ตัดสินใจทำทั้งที่ตัวเองไม่มีความรู้ด้านเทคโนโลยีเลยแม้แต่นิดเดียวนะคะ เรียกว่ามีเพื่อนใน Facebook แค่ 80 กว่าคน มีแต่คนในครอบครัวล้วนๆนะคะ ปัจจุบันนะคะหลังจากที่ได้เอาตัวเองเข้ามาเรียนรู้และลองทำโดยผ่านการใช้เครื่องมือออนไลน์ทั้งหมดเรียนผ่านไลน์ผ่าน Zoom ผ่าน Facebook ทั้งหมด แล้วก็ลองทำ3 ปีครึ่งผ่านไปหน่อยขยายธุรกิจไปมากกว่า 50 ประเทศ ทั่วโลก ต้องขอบคุณตัวเองในวันนั้นที่ทำให้เรามาถึงวันนี้ด้วยความที่หนึ่งคือหนึ่งโอเค ไม่รู้แต่ไม่กลัวนะคะ แล้วก็ตัดสินใจลงมือทำในวันนั้น ตัดสินใจที่จะกล้าลองดูในวันนั้นนะคะ มียอดขายมากกว่า 200 ล้าน มีรายรับหลายล้านบาทไปแล้วภายใน 3 ปีครึ่ง เป็นอีกหนึ่งกระเป๋าหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยอยากส่งข้อความไปถึงทุกๆท่านนะคะ ซึ่งเป็นพ่อแม่พี่น้องในคนไทยในต่างประเทศ ว่าถ้าคุณกำลังเจอภาวะวิกฤตเหล่านี้ แล้วคุณกำลังมองหาอะไรบางอย่างอยู่นะคะ หน่อยเป็นผู้หญิงอายุที่ 51 ปีนะคะ ตัดสินใจลงมือทำตอนที่อายุ 48 ปีนะคะ ตอนนั้นนะคะ ตัดสินใจอะไรบางอย่างที่จะทำให้เราลองเปลี่ยนดูลองทำดูนะคะ หน่อยพร้อมที่จะเป็นโค้ชให้กับคุณนะคะ อย่ากลัวแค่ 1 กล้าที่จะตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในชีวิต 2 ก็คือว่าสามารถที่จะเรียนรู้กับหน่อยได้นะคะ โดยที่เราจะสอนทั้งหมดบนแพลตฟอร์มออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นไลน์กลุ่มเป็น Facebook Group นะคะ ผ่าน Zoom Cloud Meeting นะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้จะจับมือทำนะคะ สอนง่ายๆ เพราะฉะนั้นเป็นธุรกิจที่เราไม่ต้องลงทุนอะไรเยอะนะคะ เราเอาแค่ลงทุนเรื่องเวลาเข้ามาเรียนรู้นะคะ ตัวหน่อยยินดีจะเป็นโค้ชและยังมีคนอีกหลายๆคนนะคะ ซึ่งสามารถช่วยดูแลเราได้นะคะ ตัวหน่อยเองรับปากว่าจะดูแลแล้วก็ทำให้คุณสามารถขยายธุรกิจไปได้ โดยใช้เครื่องมือออนไลน์บนมือถือของคุณนะคะ สนใจทักเข้ามาเลยนะคะ แล้วก็เรามาคุยกันนะคะ หน่อยยินดีให้คำแนะนำทุกอย่างนะคะ อยากให้คุณผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน